สวัสดีครับวันนี้กลุ่มอาหารอีสานจะนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของอาหารภูมิภาคอีสาน อาหารอีสานมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยรสเค็มเผ็ดและเปรี้ยวซึ่งมาจากวัตถุดิบหลักอย่างปลาร้าพริกและมะนาว นอกจากนี้ยังมีรสชาติอื่นๆเช่นรสขมเฝื่อนและมันที่มาจากผักพื้นบ้านและเครื่องเทศต่างๆลักษณะอาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้งๆมีน้ำขลุกขลิกหรือเป็นแกงส้มที่มีน้ำไม่มาก วัตถุดิบก็จะเน้นวัตถุดิบที่หาได้ตามท้องถิ่นตามฤดูกาลอย่างเช่นปลาน้ำจืดผักพื้นบ้านและเนื้อสัตว์ต่างๆรวมถึงแมลงและสัตว์แปลกๆนิยมการปรุงแบบง่ายๆเช่นการ ต้มย่างปิ้งลาบก้อยส้มตำมักจะรับประทานคู่กับน้ำข้าวเหนียวและผักสดตามฤดูกาล โดยกลุ่มผมจะนำเสนอเมนูอาหารอีสานสามเมนูก็คือส้มตำปลาร้าคอหมูย่างและลาบ
ครับวันนี้กลุ่มผมก็จะมาเริ่มทำเมนูอาหารอีสานเป็นเมนูนะครับ ซึ่งเมนูที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือเมนูส้มตำซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตของภาคอีสานครับโดยเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านของอาหารอีสานทั่วไปเลยครับ ก็จะเน้นไปที่รสชาติเผ็ดเค็มแล้วก็เปรี้ยวนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ โดยอย่างแรกนะครับ ผมก็จะทำการใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ พอใส่ลงไปปุ๊บผมก็จะทำการตำให้ละเอียดนะครับ ผมก็จะทำการใส่น้ำปูปลาร้าลงไปนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการใส่น้ำมะนาวครับ แล้วก็ผมก็จะทำการใส่เส้นมะละกอลงไปครับ ก็เอาลงไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการตำต่อครับ ให้เข้ากัน นะครับ พอตำเข้ากันแล้ว ผมก็จะทำการเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ นี่ครับ ต้องใช้เวลาแป๊บนึงนะครับในการตัก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับส้มตำที่ผมทำนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการกินคู่กับแคบหมูขนมจีนแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ รวมถึงข้าวเหนียวซึ่งเป็นเมนูหลักของอาหารอีสานนะครับ แล้วเราก็จะกินคู่กับผักแล้วก็เส้นขนมจีนนะครับผมขอจบการนำเสนอของผมเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ
วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ หัวหอม ผงลาบ และต้นหอมนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการปอกเปลือกหัวหอมนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือนำหัวหอมที่เราปอกเปลือกแล้ว มาสับเป็นชิ้นๆให้เล็กๆ ขั้นตอนที่ 3 เป็นการหั่นต้นหอมเป็นชิ้นๆนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เทน้ำลงไปในกระทะครึ่งแก้ว เมื่อน้ำที่เทลงไปเดือดแล้ว ก็ใส่หมูสับที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะ คลุกหมูไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูจะสุก เมื่อคลุกจนสุกแล้วให้เทผงลาบลงไปในกระทะทั่วๆ กระทะ 1 ซอง จากนั้นก็ให้นำหัวหอมกับต้นหอมที่เราสับไว้เมื่อกี้เทลงไปและคลุกให้เข้ากัน เมื่อคลุกเสร็จแล้วก็ตักใส่จาน
ขั้นตอนแรกเราจะตัดหมูเป็น 3 ส่วนนะครับ ใช้ซอสหอยนางรมในการหมักหมู ขยำจนให้ซอสเข้าเนื้อ แช่ในตู้เย็น 1-2 วัน เอาหมูใส่ถ้วย เตรียมอบ ใช้ไฟ 160 องศาในการอบหมูประมาณ 15 นาที พอครบ 15 นาทีให้พลิกด้าน อบเสร็จแล้วเราก็เอาใส่จาน
คุณค่าทางโภชนาการของอาหารอีสานก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินและแร่ธาตุ ใยอาหาร พลังงาน ประโยชน์ต่อสุขภาพก็จะมีช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ช่วยลดน้ำหนัก อาหารอีสานบางชนิดเช่นส้มตำปลาร้าลาบดิบอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อปรสิตควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกอย่างทั่วถึง อาหารอีสานมันจะเป็นรสจัดอาจไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบอาหารเช่นโรคกระเพาะ ผู้ที่เป็นโรคไตหรือความดันโลหิตสูงควรระมัดระวังเรื่องปริมาณโซเดียมในอาหารอีสาน กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้